ในมุมมองของเว็บเพจหยุดดัดจริตประเทศไทยเนี่ย เอ่อมอง พลังของ ประชาธิปไตยที่เคลื่อนไหวต่อต้านเผด็จการในประเทศไทยตอนนี้เนี่ย มัน มันมีจุดแข็งจุดอ่อนจุดด้อยอย่างไรแค่ไหนครับ ทั้ง เอ่อขบวนการที่อยู่ในประเทศและอยู่ในต่างประเทศตอนนี้ครับ
ผมพูดถึงคนเสื้อแดงก่อนเลยกันพวกนปชเนี่ย
อืม
ผมมองว่าเป็นขบวนการที่ตอนนี้มาถึงเจ็ดจุดอิ่มตัวแล้วอะเขาไม่สามารถเคลื่อนไหว
อืม
ได้ทรงพลังเหมือนเดิม
ครับ
นะเหมือนเหมือนกลุ่มพันธมิตรมวลชนนปชเนี่ยก็อ่าลดลงลดลงด้วยซ้ำ
อืม
ประการแรกคือกลุ่มนปชเนี่ย ก่อนเหตุการณ์ปีสองห้าห้าสามเนี่ยเพราะภาพลักษณ์ค่อนข้างดีตอนนั้นนะผมเชื่อว่านปชนี่ทรงพลังนะเนื่องจากคนไทยจำนวนมากเนี่ยเบื่อพฤติกรรมของกลุ่มพันธมิตรเมื่อมีทางเลือกใหม่จึงมาอยู่กับเสื้อแดงในกรณีผมพูดถึงคนกลางๆนะครับที่ที่เขายัง
ครับ
ยังไม่เลือกข้างในตอนตอนนั้นนะนะก่อนที่จะเราเราจะเรียกเขาว่าสลิ่มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
คือคือผมเชื่อว่าตอนนั้นนปชได้ได้เสียงจากคนส่วนนี้พอสมควร อ่าแล้วเมื่อถึงจุดที่คนเสื้อแดงเดินมาถึงจุดผิดพลาดในปีห้าสามเนี่ย มันก็เข้าทางฝ่ายตรงข้าม อ่าเข้าทางฝ่ายตรงข้ามหมด
อืม
มันทำให้คนเสื้อแดงกลายเป็นผู้ร้ายในสังคม คือมันเหมือนเวลาผมนำเสนอเรื่องอะไรในเพจเนี่ยฝ่ายตรงข้ามมีตัวขึ้นต้นดิเครดิตผมว่านี่เป็นเพจแดงนะแบบมันไม่น่าเชื่อถือน่าเชื่อถือ
อืม
มันหมิ่นเจ้ามันทำลายชาติอะไรทำนองเนี้ย
อืม
อ่าแต่ที่ทำลายนปชได้จนแหลกสลายนี่ก็คือเรื่องพรบนิรโทษกรรม
ครับ
ซึ่งผมก็รับไม่ได้และส่งเสียงค้านไปยังรัฐบาลเพื่อไทยหลายครั้งเนี่ยมันคือการทำลายความเชื่อใจของพี่น้องพี่น้องประชาชนจนหมดสิ้น
อืม ครับ
อ่า คือตอนนั้นมันมันเหมือนว่าเราโดนคุณทักษิณหักหลังนะครับเลือกที่จะทิ้งเสื้อแดง
อืม
เพราะเชื่อว่าการไปจับมือกับขั้วอำนาจหนึ่งเนี่ยจะทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาเขาต้องการหลายๆคนก็เลย
อืม
เริ่มตีตัวออกห่าง สุดท้ายนี่ก็ โดนหักหลังซ้ำแล้วครับ
อืม
คือคือในเนี่ยผมยืนยันว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นพ่อค้านะเขาเป็นนักธุรกิจเขาไม่ใช่นักต่อสู้การทางเมืองทางการเมืองที่ดี ผมไม่ได้หมายความว่าเขาบริหารประเทศไม่ดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าเขาไม่ใช่นักต่อสู้ทางการเมืองที่ดี
อืม
อ่าเขาด้วยความที่เขาเป็นพ่อค้านักธุรกิจเนี่ยแม้ความเสี่ยงจะมากแต่หลักของพ่อค้าคือการดี แต่กับนักต่อสู้จริงๆเนี่ยพวกนี้มาด้วยจิตวิญญาณและความ อ่า ความยืนอยู่บนหลักการเนี่ยเขารับไม่ได้ซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้ผลักดันให้นปชเนี่ยเสื่อมอำนาจลง
อืม อืม ครับ
อ่าอ่าแล้ว
คิดว่า เชิญครับ
ครับผม เอ่ออย่างขบวนการนักศึกษาที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย ตรงนี้ผมผมก็สนใจนะ คือผมมองว่าเขากล้าดี
อืม
แต่ว่าโดยในตัวแล้วก็ เขายังเขายังจับไม่จับประเด็นการเคลื่อนไหว ไม่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ คือตรงนี้ก็ขอวิพากษ์วิจารณ์การทำงานขอขอละไว้แล้วกันว่าว่าจะไม่
อืม อืม
วิจารณ์การทำงานของเขาเพราะว่าเราเราสู้ในคนละรูปแบบผมสู้ทางเรื่องข่าวสารเขาเลือกที่จะออกไปเป็น
ครับ
street fighter อย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่แต่ก็ยอมรับนะครับแล้วหลายๆครั้งเนี่ยทางเพจเราก็สนับสนุน ข่าวสารการประชาสัมพันธ์ของเขาไปด้วย
อืม
ส่วนที่ผมอยากจะ พูดอีกอย่างหนึ่งก็ การการต่อสู้ของคนไทยในต่างแดนเนี่ยครับ บางทีผมไม่เข้าใจว่าทำไม จะต้องไปยึดกับการ การการว่ากล่าว สถาบันกษัตริย์แบบแรงๆเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ
อืม
คือ คุณต้องเข้าใจว่าตอนนี้บริบทของสังคมไทยเนี่ยเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยมันมี คนรักแบบรักแบบเทิดทูนเลย
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ รัก เพื่อ อ่า เพื่อผลประโยชน์แล้วก็มีกลุ่มเฉยๆกับกลุ่มที่เกลียดเลย คราวนี้ผมจะบอกว่ามันมีมันจะมีมิติที่ทับซ้อนกันอยู่ก็คือ ฝั่งนปชเนี่ยออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยใช่ไหมครับ แต่ตัวนปชเองเนี่ย ก็ถูกยัดเยียดว่าเป็นคนหมิ่นเจ้า
อืม
ในกรณีเนี่ยพอคุณโจมตีสถาบันแล้วคุณบอกว่าเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะสมไงคนที่เขากลางๆที่เขารักเจ้าเอาทักษิณเนี่ยตามความจริงเนี่ยมีและมีจำนวนมากด้วย
อืม
การการที่คุณโจมตีสถาบัน แล้วบอกว่า ทำเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยมันจะผลักดันกลุ่มที่รักเจ้าและเอาทักษิณเนี่ยออกหรือไม่ก็กลุ่ม
อืม
คนรักเจ้าเอาประชาธิปไตยเนี่ยออกห่างออกห่าง
อืม
เอ่อซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมัน มันไม่ได้อะไรครับ หลายๆครั้งผมผมฟังจากคลิปนะ
อืม
หลายๆครั้งนี่เป็นเป็นการโจมตีด้วยคำหยาบคายอย่างเดียวด้วยซ้ำคือผมผมต้องบอกก่อนเลยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นพวกเฉยๆนะ
อืม อืม
อืม
อืม
แต่แต่ฟังหลายๆครั้งผมก็รับไม่ได้เพราะว่ามันมัน
อืม
มันมีแต่คำหยาบคายอะโลกนี้มันถูกขับเคลื่อนไม่ได้ด้วยคำหยาบคายหรอกครับถ้าคุณมีประเด็นที่จะสู้ประเด็นที่อยากสื่อสารนะคุณพูดออกมาให้ชัด
อืม อืม
ผมยอมรับคำหยาบคายได้ว่ามันเป็นสีสันดีแต่การใช้มากไปเนี่ยเป็นการดูถูกคนฟัง แค่ด่ากันเนี่ยใครทำก็ได้
อืม อืม ครับ
ครับผม
ครับในคือผมได้เคยคุยกับกลุ่มคนกลุ่มนี้อยู่เหมือนกันในต่างประเทศเนี่ยคือเขามองเขามองสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางของอำนาจแล้วก็เขาบอกว่า อำนาจนี้เป็นอำนาจที่คอร์รัปชันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะตีปัญหาที่ใจกลางของศูนย์กลางอำนาจเพราะศูนย์กลางอำนาจนี้ส่งผลให้อำนาจอื่นๆเข้มแข็งและแข็งแรงอยู่ได้ก็ด้วยอำนาจนี้อันนี้คิดยังไงครับ
โอเค ผมไม่พูดประเด็นนี้แล้วกัน
<laughs> โอเค
ค่อนข้างยากเกินไป
ครับอืมครับ
นะครับคือคือต้องเข้าใจด้วยว่ามันละเอียดอ่อนมากกับการ
ครับ อืม
ที่เป็นตัวแทนเพจแล้วออกมาพูดในลักษณะนี้ครับ
อืมอืมครับ วันก่อนได้เข้าไปอ่านในในเว็บเพจ หยุดดัดจริตประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วก็มีความคิดเห็นออกมาว่ามีข้อเสนอแนะออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยตระกูลชินวัตรก็ควรจะประกาศตัวขึ้นมาเป็น เป็นหัวหอกเป็นผู้ที่จะชักธงรบกับอำนาจเผด็จการในประเทศไทยอย่างชัดเจนเสียทีอันนี้ทำไมถึงมีข้อเสนอนี้แล้วคิดว่ามันจะ ดีหรือไม่ดีอย่างไรครับ
เอ่อ เชื่อว่าตระกูลชินควรทำให้ชัดเจนนะครับ ว่าจะเลือกอะไรระหว่าง การเอาคุณทักษิณกลับบ้านกับการสู้เพื่อประชาธิปไตยให้พี่น้องประชาชนจริงๆ คือ คือตรงนี้มันเหมือน ผมจะอธิบายยังไงดี คือบางทีเนี่ย อย่าง อย่างที่บอกว่าเรารู้สึกการว่าโดนหักหลังตอนพรบนิรโทษกรรมเนี่ย คือมันก็ต้นเหตุมาจากอย่างเงี้ยครับ
อืม
ว่า ตกลงคุณจะยังไง คุณจะดีกับฝ่าย อำมาตย์เหรอ ฝ่ายที่เขาเรียกกันว่าอำมาตย์เหรอ
อืม
หรือยังไงเพื่อจะเอาคุณทักษิณกลับบ้าน แล้วประชาชนที่เลือกคุณล่ะ
อืม
คุณเลือก เลือกที่จะทิ้งหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เพจก็เลยอยากแสดงออกว่าตกลงเนี่ย คุณจะเอาไง คุณ มาให้ชัดเลย เพราะเมื่อ เมื่อในความจริงเนี่ย คน คนที่ยังบูชาคุณทักษิณอยู่ บูชาพรรคเพื่อไทย ผมใช้คำว่าบูชาเลยนะ
ครับ
คือ คือเขาเชื่อว่า ว่าคนกลุ่มนี้ดีที่สุดเนี่ย
อืม
เขา เขาจะได้ทำตัวถูกอะ
อืม
คือตกลงคุณทักษิณเนี่ยจะเอายังไง คือคนที่บูชาคุณตามคุณอยู่แล้วล่ะ แต่ประชาชนธรรมดาที่
อืม
อ่า เลือกคุณเข้าไปเพราะฝีมือการทำงานเนี่ย เขาจะได้ เขาจะได้รู้ว่าคุณจะเอาอะไรยังไง
อืมครับ คิดว่าถึงที่สุดจะเห็นคุณทักษิณออกมาเป็นหรือว่าตระกูลชินวัตรจะออกมาเป็นหัวหอกเป็นประธานนปชตัวจริงแล้วก็ประกาศตัวต่อสังคมไทยต่อสังคมโลกในการที่จะสู้กับอำนาจเผด็จการได้ไหมครับ จะเห็นจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในอนาคตไหมครับ
อ่า ไม่เห็นครับ ผมเชื่อว่าจะ จะยังไม่เห็นในเร็วๆนี้
อืม คิด
เพราะ อ่า ตามความจริงแล้วเนี่ย เรา เรา เราก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะว่า อย่างนปชเนี่ยเขาก็สู้ สู้เพื่อประชาธิปไตยโดยมี อ่า ยังไงดีอะ โดย โดยมีคุณทักษิณสนับสนุนอะไรทำนองนี้ เราก็รู้แล้วนี่นี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของคุณทักษิณอะไรทำนอง
อืม ครับ
แต่การที่จะเห็น คุณทักษิณแบบออกมาเชียร์เย้ยวๆเลย บุกเลยอะไรทำนองนี้ ผมว่าไม่ใช่
อืม
ไม่มี
อืม ครับก็คงอาจจะ เป็นเพราะว่าอะไรฮะ
เอ่อ ผมยอมรับตรงๆนะ ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยหมด หมดความชอบธรรมในการมวล ในการนำมวลชนไปแล้วฮะ
อืมเพราะเพราะอะไรครับ
อืม
ข้อกล่าวหาที่มีหรือความผิดที่กระทำไว้
เพราะอย่าง ไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ มันเป็น คือ อ่า อย่างอย่างตอนที่ อะไรอ่ะที่นปช เอ๊ะผมจำปีไม่ได้ที่นปชดังแรกๆครับที่ว่าไป
อืม
มีประท้วงกันแล้วก็โดนยิงตายอะไรทำนองเนี้ย
ปีห้าสามฮะ
อ่าอ่าครับผมคือตรงนั้นนะคุณทักษิณก็ยังไม่แสดงความรับผิดชอบที่ชัดเจนมานะครับ แล้วประชาชนส่วนใหญ่ที่รู้เนี่ยเหมือนในยุคนี้แหละที่คสช
อืม
ว่าทำไมประชาชนที่สนับสนุนถึงไม่ เลือกออกไปเดินถนนเนี่ยผมเชื่อว่าจริงๆเขาไม่ได้กลัวหรอกมาตราสี่สิบสี่เนี่ยมาตราสี่สิบสี่ยังไงคสชก็คงไม่กล้าจัดการเด็ดขาดขนาดนั้น
อืม อืม อืม
แต่ส่วนหนึ่งที่คุณทักษิณอาจจะไม่กล้า ที่จะดันออกไปเนี่ยเพราะเพราะความผิดผิดตรงนี้มันยังมีอยู่แล้วเราก็ไม่สามารถจัดการคนที่กระทำเหตุตรงนี้ได้เนี่ยผมว่า
อืม อืม
อ่าเรื่องเรื่องนี้แหละครับที่ที่ทำให้เป็นบทเรียนที่ทำให้เขารู้
อืมครับ มีหลายคนบอกว่าถ้าเกิดคุณทักษิณออกมาประกาศเป็นหัวหอกในการสู้กับเผด็จการในประเทศไทยเนี่ย มันจะได้ข้อสรุปเร็วขึ้นมันจะได้จบเร็วขึ้นคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
อืมอาจจะยืดเยื้อกว่าเก่านะผมว่า
อืมครับ
<chuckles>
อืม
ครับผมเพราะว่า เนี่ยอย่างอย่างตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่าง ที่เราเข้าใจว่าก็เขียนมาเพื่อโค่นอำนาจทางฝั่งเพื่อไทยอยู่แล้วอะที่มีคะแนนเสียงเยอะๆการที่คุณทักษิณออกมานำจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
คือจะจะนำในลักษณะไหนในเมื่อคุณทักษิณก็กลับมาไทยไม่ได้ คุณก็ทำได้แค่ส่งกำลังใจอะไรทำนองเนี่ยผมไม่ดูถูกไม่ดูถูกความสามารถเขานะแต่ว่าขอบเขตการกระทำเนี่ยมันน้อย
อืม อืม
แล้วตอนนี้คนเราก็มีความความรู้มากขึ้น
อืม
เขาหลายๆคนเนี่ยทางฝั่งเสื้อแดงเองทางที่ผมได้พูดคุยนะรวมกับคนกลางๆอ่ะเขาเชื่อว่าวิธี
อืม
ที่ดีที่สุดของตอนนี้ก็คือการรอเวลา
อืม
รอให้รัฐบาลคสช.ทำลายตัวเองลงไปเรื่อยๆอ่าฮะ
อืม อืม
คือเมื่อเมื่อเขาเมื่อคสชเนี่ยทำลายตัวเองถึงขีดสุดเนี่ยมันจะส่งผลกระทบไปทั้งหมดทั้งวงการเสื้อสีเสื้ออะไรคนเอาไม่เอาอะไรเนี่ยมันจะโดนผลกระทบกันหมดและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นบทเรียนคือผมเชื่อว่าตรงนี้อาจจะเป็นบทเรียนที่ทำให้เขารู้ว่า
อืม อืม
สรุปแล้วการรัฐประหารเนี่ยมันไม่ได้อะไร
อืม
มันมีแต่แย่กับแย่
ครับ
เราก็เลยเชื่อว่าการรอเนี่ยคือการดีที่สุด
อืม
คือตรงนี้คนจนเขาก็รอได้ครับผลกระทบจริงๆกับคนจนไม่มีนะ ผมเชื่อว่าคนที่ทำอาชีพทั่วๆไปชาวนงชาวนาอะไรเนี่ยคือพวกนี้เขาจนกันอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรที่
อืม เขาก็ชินแล้วเขาก็ปรับตัวกันได้อยู่แล้วจะสักสิบปีข้างหน้าเขาก็อาจจะปรับตัวได้ใช่ไหมฮะ
ที่สมเหตุ อ่า
อ่าฮะ
คงคงจะไม่ยิงยาวขนาดนั้นนะครับแต่ว่า
เหรอฮะ
แต่แต่ผมเชื่อว่าเขา
เชื่อเชื่อว่าไม่เกินสิบปีแหละฮะ
เขาชิน ไม่ครับเพราะเพราะผมเชื่อว่าเมื่อ
อ่า
คือตัวเขาตัวคนที่ยังสนับสนุนคสชอยู่เนี่ยมันไม่ใช่คนคนชั้นแรงงานแล้วไงคนชั้นแรงงานเขารู้ว่าเขา
อืม
เขาหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ย
อืม
เขากำลังจ่ายเขาน้อยลงแล้วรายได้เขาน้อยลงแล้วคนที่ยังสนับสนุนอยู่ก็คือภาครัฐวิสาหกิจอ่าพนักงาน
อืม
หน่วยงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่เขายังมีเงินเดือนชัดชัดเจนอ่ะคือไม่ว่าเศรษฐกิจยังไงเนี่ยบริษัทจ้างเราอยู่เรามีเงินเดือนที่ชัดเจนอ่ะ
อืม
แต่เมื่อถึงยุคนึงที่คสชทำลายตัวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนบริษัทพวกนี้อยู่ไม่ได้แล้วเขาส่งผลกระทบเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นเนี่ยอย่างที่เราเคยเห็นว่าเรื่องโบนัสของการบินไทยฮะแค่เรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยออกมาประท้วงกันวุ่นวายทั้งที่
อืม อืม
ที่หน่วยการบินไทยก็เคยสนับสนุน อ่ากปปสด้วยซ้ำเนี่ยตรงนี้มันก็สะท้อนออกมาแล้วว่าถ้าถึงจุดจุดหนึ่งที่
ครับ
เขาเริ่มเสียผลประโยชน์เนี่ย เขาก็จะเริ่มคัดค้านแล้วมองมุมใหม่
อืม
ซึ่งทางฝ่าย อ่าทางฝ่ายแดงเนี่ยที่ผมเคยพูดคุยด้วยเนี่ยก็จะคิดกันในลักษณะนี้
อืมครับแต่ว่าด้วยอำนาจที่เขามีด้วยทรัพย์สินที่เขามีคนที่หนุนคสชเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มหาศาลทั้งนั้นเพราะงั้น ระยะเวลาที่เขาจะอยู่ได้ก็คงอาจจะอีกนานเหมือนกันใช่ไหมฮะที่จะคือกว่าจะเห็นผลคือคนที่มีความมั่งมีอยู่มากๆมีทรัพย์สินมากๆเนี่ย แล้วมีอำนาจด้วยเนี่ยเขาคงอาจจะ อยู่ได้มากกว่าสิบปีมั้งครับเพราะว่ากว่าจะทรัพย์สินที่เขาหามาหรือมีอยู่สะสมอยู่ล่อยหลอลงไปแต่ละวันแต่ละวันกว่าจะหมด มันคงอาจจะเป็นสิบยี่สิบปีมั้งครับ
เอ่อผมเชื่อว่าพวกนี้คนที่สนับคสอ่าสนับสนุนคสชแล้วก็ปปสเนี่ยเขาก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของเขานะฮะ
อือฮึ
เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่คสชเนี่ยให้ผลประโยชน์เขาไม่ได้ดังเดิมหรือไม่ดีขึ้นนับวันมีแต่น้อยลงเนี่ย
อืม
เขาก็ก็คงจะจะต้องคิดใหม่
อืม
คือเป็นมันเป็นการ การมองแบบนักธุรกิจอะครับเมื่อคุณลงทุนลงทุนไปแล้วไม่ได้ผลประโยชน์กลับคืนมา
อืม
คุณคุณจะทำต่อไปเพื่ออะไร
อืม
ทั้งที่คุณมีความสามารถมากพอที่จะปลดเขาออกอะไรทำนองคือคือถ้าเราเชื่อในลักษณะนี้นะ
อืม อืม
อืม
ใช่ก็ลองดูกันไปนะฮะว่าอำนาจและผลประโยชน์ที่กำลังต่อรองกันอยู่ตอนนี้มันจะ สมสมผลประโยชน์หรือสามารถที่จะเกี้ยเสียกันได้สุดท้ายก็ประคองกันไปเรื่อยๆ
อืมใช่
หรือจะ
ใช่
ขัดแย้งกันแล้วก็นำไปสู่การปะทะกัน แต่ว่า
อ่า
ก็คงต้องดู <laughs> เพราะว่า
ครับผมว่าโดยโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็มองว่าคนคนที่ จะ จะจะล้างระบบคสชลงไปได้นี่ก็คือคนที่สนับสนุนเขาเนี่ยแหละ
อืม
อืมตรงนี้แหละจะเป็นหัวหอกใหญ่ที่
ครับ
ที่จะล้างเขาไปได้
อืมครับตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณออกมาบ้างเล็กๆน้อยๆกระปริบกระปรอยนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะมีพลัง ที่ที่มากขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรก็คงต้องต้องตามกันดูนะครับ
อืมใช่ครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ